โอ้ว้าวถังของอะไรเนี่ยมันเย็นมากเลย เราจะรู้ได้ไงว่าอะไรข้างในนะ
Cool.
ใช้ฟันก็ไม่ได้ด้วยแล้วทำไมน้ำแข็งไม่ละลายอะ แบบนี้ก็ไม่ได้ ฮะเห็นไหมความเย็นไม่มีอะไรนอกจากปัญหานะไม่ตลกเลยนะเปิดฝาของเธอดีกว่า โอ้ฉันได้เยลลี่ฮาริโบแสนอร่อยนี่มันของโปรดของฉันเลย มาลองกัน โอ้ยนี่มันเมื่ออะไรกันเนี่ยฉันนึกว่าจะเป็นของอร่อยข้างในตอนนี้มันละลายหมดแล้ว
Bingo!
ฮะความร้อนยิ่งทำให้ทุกอย่างแย่ลงนะฉันรู้วิธีเปิดถังนี้แล้วด้วยละ เราต้องทำให้มันเย็นและแข็งมากขึ้น ตอนนี้น่าจะเปิดได้มั้ง หรือว่าไม่
Oh no!
แต่ว่าบางทีไฟอาจจะชุบเจลลี่บีนของฉันก็ได้นะ มันจะกลับมาเป็นก้อนอีกครั้งไหมนะเดี๋ยวเราจะได้รู้กัน โอ้ไม่นะ มันไม่ได้ผลนะ ทำไมเธอต้องดิ้นรนด้วยล่ะในเมื่อเธอสามารถดื่มมันได้หลอดได้นะ โอ้เป็นความคิดที่ฉลาดมากแมรี่เธอเก่งมากเลย และเพื่อตอบแทนเธอฉันจะช่วยเธอเองนะ ด้วยพลังของฉันฉันสามารถละลายขวดนั้นได้
Okay.
โอ้ขอบคุณนะ ในที่สุดฉันจะได้ลองแล้วอ่ะ มันคืออะไรอ๋อมันคือน้ำผลไม้อร่อยจังเลย ไฮไฟว์กันหน่อยเจน ขอบคุณสำหรับไอเดียนะ ครั้งนี้จะเป็นอะไรมาดูกันเริ่มที่แมรี่ โอ้ว้าวฉันได้ไอศครีมทั้งถังเลย แต่ว่า มันร้อนเกินไปและละลายเราด้วยอะ ฉันไม่สามารถเอาเข้าปากได้ด้วยมันร้อนเกินไปทำยังไงดีอะ ให้ตายฉันเศร้ามากเลย ใช่แล้วลมหายใจน้ำแข็งจะช่วยได้ ฉันสามารถใช้มันเพื่อแช่แข็งของเหลวได้ทุกชนิดเลยนะ ดูสิ ตอนนี้ฉันสามารถกินไอศครีมได้อย่างสบายใจแล้วล่ะ ฉันคิดว่ามันเจ๋งมากเลย เจนแล้วเธอรออะไรอยู่ล่ะเปิดฝาได้แล้ว
Okay.
ได้เลย โอ้ว้าว ฉันชอบมาร์ชเมลโล่มาลองกันดีกว่ามันจะอร่อยแค่ไหน เฮ้ยมันเป็นน้ำแข็งไปแล้ว แต่ไม่เป็นไรจะละลายน้ำแข็งให้ดูแล้วมาปิ้งเลย ตอนนี้สิมันคนละเรื่องเลยฉันมีความสุขจัง ใช่แล้วมันดีมาก นี่มันอร่อยจังเลยอะ เจ๋งจังเลยที่เราได้กินของอร่อยนะ
Yes!
เย้ฉันชนะแล้วมาดูกันว่ามีอะไรอยู่ใต้ฝาของฉันนะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ดูเหมือนมันเคยเป็นอมยิ้มมาก่อนนะ แต่ตอนนี้มันละลายจนดูเหมือนน้ำผึ้งมากกว่าเลยแต่ไม่เป็นไรฉันรู้วิธีแก้แล้ว แทนแทน แค่ไม่กี่นาทีได้กินอมยิ้มแสนอร่อยกันแล้ว นี่ไงดูสิน่ากินมาก เจ๋งจังเลย เอาล่ะและของฉันล่ะไม่แบ่งกันหน่อยเหรอ ก็ได้มาดูกันว้าวป๊อปคอร์นเต็มถังเลยนี่แหละโชคดี โอ้ไม่นะ ฉันได้ป๊อปคอร์นใหญ่ก็จริงแต่มันกินไม่ได้อะ มันติดกันเป็นก้อนเลยเพราะมันถูกแช่แข็งไปแล้ว เดาว่าฉันไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากละลายน้ำแข็งด้วยไฟ มาเลยไฟของฉัน เอาล่ะมาลองกัน โอ้โหไฟแรงมากเลยน้ำมันอันตรายมากเลยนะ เรียบร้อย โอ้ให้ตายเถอะตอนนี้มันเปียกโชกเลยอะ ตอนนี้น้ำแข็งก็กลายเป็นน้ำด้วยจะทำให้ป๊อปคอร์นกินไม่ได้อีกด้วยอะ ฮ่าใช่แล้ววันนี้ไม่ใช่วันของเธอเลย เดี๋ยวเราจะได้รู้กันตอนนี้ฉันทำป๊อปคอร์นให้แห้งอย่างรวดเร็ว ฉันแข็งแกร่งพอสำหรับเรื่องนี้แน่นอน เธอน่าจะดูก่อนนะเพราะว่าป๊อปคอร์นของเธอกลายเป็นกองถ่านแทนแล้วล่ะ อะไรนะจริงด้วยนี่ไม่ใช่วันของฉันจริงๆอะ แมรี่เธอเป็นคนเดียวที่ได้กินของอร่อยอะ ครั้งนี้ฉันเริ่มก่อนนะ สุดยอดในที่สุดฉันได้กินของอร่อยแล้วฉันชอบบะหมี่ นี่เรากันเล่นยังไงเนี่ย ไม่มีใครกินบะหมี่แข็งๆแบบนี้ได้หรอก ดูสิมันติดตะเกียบออกมาทั้งก้อนเลยอะ บางทีฉันจะลองกินเหมือนไอศครีมนะ โอ้ไม่นะฉันลืมไปสนิทว่าเราไม่ควรสัมผัสน้ำแข็งด้วยลิ้นนะ เจนเกิดอะไรขึ้นทำยังไงดีอะ ใจเย็นก่อนนะฉันมีแผนแล้วต้องใช้พลังของฉันยังไงล่ะ ได้แล้ว และตอนนี้เราก็เอาบะหมี่มาอุ่นกัน การกินเหมือนไอศครีมไม่ใช่ความคิดที่ดีเลยนะ โอ้ใช่แล้วตอนนี้เราสามารถกินอาหารกลางวันได้แล้วล่ะ โอ้ฉันก็อยากกินเหมือนกันนะขอได้ไหม ออกไปเลยนะเขายังไม่ได้เปิดฝาเลยอะ โอ้ใช่แล้วมาดูกัน อ๋อช็อกโกแลตงั้นเหรอมันคือสิ่งที่ฉันชอบเลยดูเหมือนมันจะละลายไปแล้วเพราะช็อกโกแลตนุ่มนิ่มมากเลย แต่ไม่เป็นไรช็อกโกแลตเหลวก็ดีเหมือนกันเพราะเราจะได้ลองของอะไรที่ไม่ธรรมดานะ
Cool.
โอ้นี่มันอร่อยจังเลย อยากลองมากกว่านี้นะแต่ด้วยพลังของฉันฉันสามารถเปลี่ยนช็อกโกแลตเหลวให้เป็นช็อกโกแลตแข็งได้นะ เธอกำลังทำอะไรนะ อ๋อสวยจังเลยอ่ะ ใช่แล้วมันสวยมากและที่สำคัญอร่อยด้วยช็อกโกแลตละลายในปากแบบนี้ดีจังเลยอ่ะ ฮะ ใช่ฉันเห็นด้วยมันอร่อยมาก เชนอะไรอยู่บนหัวของเธอนะ ฮะฉันแค่อยากเปิดฝาเป็นคนแรกนะ เย้ของอร่อยอย่างนี้แล้วดูเหมือนคัพเค้กปกตินะงั้นก็มากินกันเลย โอ้ย เจ็บแน่ๆเลยใช่ฉันรู้สึกปวดนิดหน่อยแต่ฉันรู้ว่าต้องลองชิมยังไงนะ แค่ต้องเลียก็พอแล้วอย่างนี้ก็อร่อยเหมือนกันแหละ โอ้ฉันโชคดีฉันได้วาฟเฟิลแล้วมันยังร้อนอยู่ด้วยแต่ว่ามันเพิ่งออกมาจากเตานั่นเนี่ยน่ากินมาก เอาล่ะมาลองกันเลย โอ๊ยฉันไม่น่ารีบเลยอะมันร้อนเกินไปแล้ว ให้ตายเถอะฉันเพิ่งเผามันด้วยอะทำยังไงดี แมรี่ช่วยฉันทีสิ แน่นอน โอ้ขอบคุณมากนะ อร่อยจัง อร่อยเกินบรรยาย โอ้ว้าวฉันชอบน้ำอัดลมจุ๊บจุ๊บ ส่วนฉันได้เยลลี่ลูกตาล่ะฉันก็ชอบมันเหมือนกัน งั้นฉันขอเริ่มก่อนนะ ฉันอยากดื่มน้ำอัดลมหลังมื้อกลางวันแสนอร่อยแบบนั้นนะ โอ๊ยกระป๋องมันร้อนเกินไปแล้ว ถ้าเธอรีบมากคนจะหัวเราะเธอนะแต่เราสามารถกินเยลลี่ลูกตาได้ถึงมันจะแช่แข็งก็ตาม โอ้แต่มันหล่นซะแล้ว แต่ไม่ใช่เรื่องที่เลวร้ายที่สุด เจนเธอลูกตาไปครึ่งหนึ่งสิ แล้วก็เอาน้ำอัดลมมาแบ่งฉันด้วยนะ ได้เลยฉันมีแก้วคู่กับเธอด้วยนะ เทน้ำจุ๊บจุ๊บร้อนๆของฉันลงไป แล้วก็ใส่เยลลี่ลูกตาลงไปด้วย รับรองว่าอร่อยแน่นอน ใช่แล้ว แถมลูกตายังอุ่นขึ้นด้วยอะ ตอนนี้มันกลายเป็นเยลลี่แสนอร่อยเลย โอ้สุดยอดแต่ว่าเป็นไอเดียที่เจ๋งมากเลยใช่ไหม ใช่แล้ว เยลลี่กับน้ำอัดลมมันเจ๋งมากเลยล่ะ เป็นการจบรอบนี้ที่เยี่ยมมาก ฉันไม่รู้เลยนะว่าเป็นเยลลี่นะแถมมันยังอร่อยสุดๆด้วย มาลองกัน นี่มันวิเศษมากอร่อยเกินบรรยาย
1, 2, 3.
เยลลี่หมีสุดยอดเลย เจ๋งมาก อ๋อเว้นแต่ว่าเราจับมันไม่ได้มันร้อนเกินไปนะ ร้อนเหรอในทางกลับกันหมี่ของฉันมันเย็นเกินไปมันถูกแช่แข็งมาฉันคิดว่าต้องลองดูสักหน่อยแล้วกันกัดอุ้งเท้ามันก็ได้มั้ง อ๋อไม่ได้มันแข็งมากหรือว่าต้องทุ่มลงกับโต๊ะดีนะ นี่ระวังด้วยสิหยุดนะอย่าทำแบบนั้นเธอจะทำหมี่ของฉันหกนะ โอ้ใช่แล้วทำไมฉันต้องทำแบบนั้นน่ะฉันมีพลังอยู่นี่ มันช่วยฉันได้แน่นอน มันจะทำให้หมี่แช่แข็งของฉันกลายเป็นเยลลี่หมี่แสนอร่อยได้ โอ้แบบนี้แหละ ฉันคิดว่าใช้ไฟแรงไปหน่อยนะ เป็นความคิดที่ดีมากนั่นแปลว่าฉันสามารถแช่แข็งหมี่ของฉันได้เหมือนกัน เรียบร้อยโอ้ให้ตายฉันใช้ความเย็นมากเกินไปอะ ดูเหมือนว่าเราต้องเรียนรู้การควบคุมพลังของเราให้ดีกว่านี้นะ ใช่แล้ว ขอมือหน่อยสิ แล้วก็เอาหมีมาวางติดกันแบบนี้ ฉันคิดว่าเราจะเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมนะ งั้นมาลองดูกันเลยเอาล่ะ ลงมือโอ้มันได้ผลตอนนี้เราสามารถสนุกกับมันได้แล้วล่ะ ฉันไม่ปฏิเสธหมีหนับๆแน่นอนมากินกันเลย มันออกมาเจ๋งมากเลย ใช่แล้วฉันเห็นด้วย เธอกินเร็วจังเลยอะ แล้วฉันรออะไรอยู่ล่ะได้เวลาสวาปามเยลลี่หมีแล้ว อร่อยจัง เอาล่ะสาวๆได้เวลาเริ่ม challenge กันแล้ว งั้นฉันจะเป็นคนแรกนะฉันชอบสีน้ำเงิน ฉันเลยจะกดมันหวังว่ามันจะไม่ทำฉันผิดหวัง อยากรู้จังว่าจะได้อะไร
Okay.
มิรันดาอย่าเพิ่งเสียใจนะ เพราะว่าสีฟ้าทำให้เธอผิดหวัง ในถังนี้คือเป็นอะไรที่อร่อยแต่ตอนนี้ฉันไม่แน่ใจแล้วเธออาจจะอะไรดีๆก็ได้ มันคืออะไรอะ จริงๆแล้วนายไม่ควรโยนขยะใส่ฉันนะ นี่มันแย่มาก โอ๊ย อย่าแหยงอะ ไม่น่าทำกันแบบนี้เลย ตามกฎของเราเราทำได้ กลิ่นเหม็นมากไปหาเอมม่าดีกว่า ฉันนึกไม่ออกเลยว่าจะกดอะไรดีนะงั้นเอาสีแดงแล้วกัน เอมม่าสัญชาตญาณของเธอถูกต้องแล้ว ใต้ปุ่มนี้มีสิ่งที่เจ๋งซ่อนอยู่ ไม่ใช่ของกินเล่นและไม่ใช่ของเล่นแต่มีค่ายิ่งกว่านั้น อะไรกันเนี่ยเงินเหรอฉันจะรวยแล้ว ใช่แล้วยินดีด้วยเธอถูกแจ็คพอตในรอบแรก ต้องอย่างนี้สิฉันรวยแล้วไม่มีใครรวยเท่าฉันอีกแล้วล่ะ เอมม่าดีใจกับเธอด้วยนะ เงียบไปเลยนายรบกวนช่วงเวลาแห่งความสุขของฉันอยู่ ฉันรวยสุดๆแล้ว ฉันมีความสุขจัง มีเงินเยอะมากมาย มันสุดยอด แล้วกลิ่นเหม็นๆมาจากไหนอะ มิรันดาเธอยังยุ่งกับถังขยะอยู่เหรอ แล้วจะให้ฉันทำอะไรได้อีกล่ะ ฉันเจอหมวกนะ แล้วก็มีทิกแท็กด้วยล่ะ มันยังกินได้และฉันก็ยังเจอบางอย่างที่เหมือนไมโครโฟนเลย ลาลาลา ให้ตายเถอะช่างเถอะฉันไม่ห้ามความสุขของเธอหรอก แต่เธอต้องการสเปรย์ดับกลิ่นนะ เพราะกลิ่นเหม็นๆมันฟุ้งไปทั่วห้องแล้ว นี่อะไรเนี่ย นี่มันกล่องของฉันนะ สาวๆถึงเวลาของรอบที่สอง หวังว่าครั้งนี้ฉันจะโชคดีบ้าง มิรันดาเธอพูดถูกในที่สุดช่วงเวลาดีๆที่เราคอยก็มาถึงวันหยุดแสนอร่อย
Could you please?
ขนมปังเหรอ แต่ฉันต้องทำยังไงกับมันล่ะ มันไม่ค่อยมีรสชาติเท่าไหร่ ใครเป็นคนบอก มันยังมาพร้อมกับไส้กรอกอีกนะ ตอนนี้เธอสามารถทำฮอทดอกกินได้ ต้องอย่างนี้สิ ตอนนี้ฉันพอใจกับอาหารที่ได้แล้ว โอ้โห มีไส้กรอกเยอะแยะมากมายเลย ฉันโชคดีมาก ตอนนี้มาทำของอร่อยกัน มีฮอทดอกตั้งหลายอัน แต่นั่นยังไม่หมดนะ ฮอทดอกที่ไหนไม่มีซอสล่ะ ฉันมีซอสมะเขือเทศและก็มัสตาร์ดให้เธอด้วย นี่จะราดใส่ฉันทำไมเนี่ย แต่ว่าฉันสามารถใช้ขนมปังเช็ดได้ แบบนี้สิ มีซอสที่ฮอทดอกแล้ว ขอบคุณนะ ฉันไม่ได้มีความสุขแบบนี้มานานแล้ว มันอร่อยมากๆเลย มิรันดาดีใจด้วยที่เธอชอบ ถึงเวลาที่เอมม่าต้องกดปุ่มแล้วล่ะ ครั้งนี้ฉันจะกดปุ่มสีเหลือง มันดูเหมือนดวงอาทิตย์ ไม่น่าเลือกเลย เพราะมีปลาเหม็นๆกำลังจะลงไปหาเธอ ปลาเหรอ ไม่ไหวนะ มันต้องมีอีกเยอะแน่เลย แค่นี้ก็จะอ้วกแล้ว ดีนะที่ยังมีร่มมาด้วย บางทีเอมม่าอาจจะทนกลิ่นเหม็นได้ แต่ในกล่องของเธอมันเหมือนกับวันสิ้นโลกเลย แล้วฉันต้องทำยังไงล่ะ นั่งอยู่กับปลางั้นเหรอ ไม่ ฉันมีของขวัญสุดพิเศษให้เธอ เพื่อนใหม่ เขาชื่อฟลัฟฟี่ หวังว่าเธอจะเข้ากันได้ ฮะ มันจะกินฉัน ออกไปนะ ฉันลืมบอกว่ามันบ้านิดหน่อย แต่เธอจะกลายเป็นเพื่อนกัน งั้นก็ไปหามิรันดากันดีกว่าเป็นไงบ้าง สุดยอดไปเลย ฉันมีฮอทดอกมาฝากด้วยนะ ขอบคุณมากนะ อร่อยจริงๆ
Thank you.
ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมต้องมีแมว มันกินปลาทั้งหมดได้ แมวกินปลาส่วนฉันกินฮอทดอก อร่อยกันทั้งคู่ ครั้งนี้ใครจะกดเป็นคนแรกล่ะ ฉันเองตัดสินใจแล้วว่าจะคลิกอันไหน หวังว่าสีน้ำเงินจะไม่ทำให้ฉันผิดหวังนะ
Come on! Wait a minute.
ปุ่มนี้ซ่อนบางอย่างที่อร่อยและก็ซับซ้อนมาก พาสต้าและก็ชีส ฉันสัมผัสได้ถึงโน้ตภาษาอิตาเลียนที่ลอยเข้ามาในอากาศ
What?
สปาเกตตี้เหรอ แต่มันธรรมดามากไม่มีรสชาติเลย
Awesome!
ฉันบอกเธอแล้วมีชีสด้วย ต้องอย่างนี้สิ อาหารกลางวันที่แท้จริง เหมือนในร้านอาหาร ถ้าเธอคิดว่ามีแค่นั้นเธอคิดผิดแล้ว เพราะยังมีซอสรอเธออยู่ด้วย นี่มันไม่จำเป็นหรอก ตอนนี้หัวฉันเต็มไปด้วยซอสมะเขือเทศ โทษทีเอมม่าคนสวย ฉันไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรลงไป หวังว่าจะไม่โกรธเคืองกันนะ ลืมโหระพาไปเลย ให้ตายสิ นี่คือความผิดของนายนะ เอาล่ะ จบแล้ว ตอนนี้ไปหามิรันดา เธอต้องกดปุ่มแล้วล่ะ ขอให้เป็นอาหารด้วยเถิด ฉันหิวมากๆ เธอจะได้ของอร่อยๆแน่นอน พิซซ่าอิตาเลียนรอเธออยู่ อะไรจะงดงามและปราณีตไปกว่านี้ อ๋อ ฉันชอบพิซซ่า แต่ทำไมถึงโยนมันมาแบบนั้น ตอนนี้หน้าฉันเลอะไปหมดแล้ว
Sorry.
ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ เห็นได้ชัดว่าฉันไม่ใช่คนทำอาหารอิตาเลียนที่เก่งที่สุด มาจัด challenge ดีกว่า
Sorry.
น่าอายจัง สาวๆ เธอมีโอกาสดีๆอีกครั้งหนึ่งที่จะได้ของอร่อยมากๆ ฉันจะใช้โอกาสนั้นเอง อย่าทำให้ฉันผิดหวังนะปุ่มสีแดง
What?
แต่มันทำให้เธอผิดหวังล่ะ ฉันอยากซักผ้าสกปรกมานานแล้ว คิดว่าตอนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสม มันคืออะไรไม่เข้าใจเลย
Okay.
เสื้อเหรอมาจากไหนสกปรกไปหมด ถุงเท้าก็น่าขยะแขยง สิ่งสำคัญคืออย่าลืมเกี่ยวกับผงซักฟอกและก็น้ำไม่อย่างนั้นทุกอย่างจะสูญเสียเปล่า นี่นายทำอะไรเนี่ย จะให้ฉันซักของในนี้จริงๆเหรอ แล้วคิดว่าฉันจะทำอะไรล่ะ ฉันมีเวลาซักที่บ้านไง หลับตาดีกว่ามันจะแสบเล็กน้อย เพิ่มน้ำไปด้วย นี่มันคืออะไรกันเนี่ยไม่เข้าใจเลย ฉันเปียกไปหมดแล้ว นี่มันแย่มาก ไปกันเลย สมบูรณ์แบบทั้งสนุกและมีประโยชน์ มิแรนดาตอนนี้เธอต้องกดปุ่มด้วย ได้เลย เธอโชคดีมากเพราะเค้กชิ้นใหญ่และอร่อยรอเธออยู่ ลองนึกว่าวันนี้คือวันเกิดของเธอสิ
Yeah.
ที่สำคัญคืออย่าพลาดนี้นะ รับเอาไป นี่เป็นครั้งที่สองนะที่นายขว้างอาหารใส่ฉัน ไม่ละอายใจบ้างเหรอ เดี๋ยวฉันจะเอาคืน เอานี่ไปด้วยดอกไม้ไฟนำมาซึ่งจิตวิญญาณแห่งการเฉลิมฉลอง
Wait a minute.
และก็มีดอกไม้ไฟเล็กๆให้ด้วยนะมิรันดาเธอพร้อมไหม การฉลองแสนสาหัส ไม่เอานะนี่มันวิเศษไปเลย เห็นได้ชัดว่าเราโชคร้ายเหมือนกันหมดเลย เอาถุงเท้าเกงในและเสื้อยืดไปมาสั่นหมดแล้วนะ
Thank you.
และฉันก็ด้วย